สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NFTBK นะครับสำหรับวิดีโอตอนนี้นะครับเราจะมาเจาะลึกผัง Matrix นะครับทั้ง 10 ระดับเลยนะฮะว่ามันจะมีรายได้มหาศาลนะครับได้ยังไงสำหรับระบบ Affiliate Program นะครับนะหรือเราจะเรียก Matrix นะครับของทาง Metfi นะครับเขาออกแบบมาสำหรับเพื่อนๆนะครับที่มีทุนน้อยนะอย่างเช่นเรามีกำลังพอที่จะซื้อแค่กุ้งอย่างเงี้ยนะครับราคา 3,700 บาทนะครับแต่เราขยันนะฮะเรามี connection นะฮะเรามีเพื่อนมีฝูงเยอะแยะอย่างเงี้ยนะครับแล้วเราก็สามารถที่จะส่งต่อนะครับเรื่องราวของ Metfi นะครับให้เพื่อนเรานะครับโดยการที่เรานะครับส่งลิงก์นะครับเนี่ยลิงก์แนะนำนะฮะทุกคนจะมีลิงก์ Affiliate ตรงนี้ครับลิงก์เชิญเพื่อนก็ส่งลิงก์ให้กับเพื่อนเรานะครับเพื่อนเราสมัครปุ๊บแล้วเพื่อนเราทำการซื้อ NFT นะครับอะไรก็ได้เนี่ยนะครับเราจะได้ค่าคอมมิชชั่นนะครับซึ่งมันเยอะมากๆอันนี้ก็เหมาะกับเพื่อนๆที่มีทุนน้อยนะครับเราก็นำรายได้ที่เกิดจากการแนะนำเพื่อนชวนเพื่อนเนี่ยนะครับมาอัปเกรด NFT ตัวสูงๆไปได้เรื่อยๆอีกแบบหนึ่งนะครับก็คือสำหรับเพื่อนๆนะครับที่มีทุนอยู่พอสมควรนะครับเฮ้ยฉันมีเงินเยอะนะครับฉันมีทุนแต่ไม่อยากแนะนำเพื่อนนะครับไม่อยากชวนเพื่อนไม่อยากยุ่งกับใครนะครับซื้อ NFT นะครับแล้วก็ถือไว้อันนี้ก็จะเหมาะกับเพื่อนๆนะครับที่มีทุนเยอะนะครับแล้วถือ NFT ตัวใหญ่นะครับเอาเป็นว่าตั้งแต่ปลาขึ้นไปนะครับจะคุ้มค่ามากๆคือคุณก็จะมีรายได้จาก Matrix ตรงนี้เยอะมหาศาลเลยแบบที่คุณไม่ต้องยุ่งกับใครเลยนะครับไม่ต้องชวนเพื่อนไม่ต้องแนะนำเพื่อนไม่ต้องอะไรสักอย่างเลยนะครับเงินจะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณเองนะครับในผัง Matrix แต่คุณจะต้องอยู่ใน NFT ระดับสูงนะครับก็คือประมาณว่าปลาขึ้นไปอย่างเงี้ยพวกนี้จะเห็นรายได้แบบเป็นกอบเป็นกำนะครับมาแบบสายน้ำเลยตอนแรกผมเป็นแค่กุ้งเป็นแค่ปูเนี่ยนะครับมันก็ได้นิดๆหน่อยๆนะครับแต่พอผมซื้อ NFT ปลาปุ๊บเนี่ยนะครับนั่นแหละครับหลั่งไหลมาแบบสายน้ำนะครับโอเคครับเพื่อนๆที่เรามาทำความเข้าใจเรื่องของ Matrix ก่อนถ้าเกิดว่าใครนึกภาพไม่ออกเนี่ยให้คุณนึกหนังเรื่อง The Matrix นะครับที่ Keanu Reeves แสดงนะครับ Matrix ก็คือโลกเสมือนนะฮะมันคือโลกจำลองใน Metfi นะครับผมเขาจะแบ่ง Matrix เนี่ยนะครับโลกเสมือนเนี่ยออกเป็น 10 Matrix ก็คือโลกของกุ้งโลกของปู โลกของปลาหมึก โลกของปลาโลกของโลมานะครับโลกของฉลามโลกของวาฬเพชฌฆาตโลกของวาฬโลกของฉลามวาฬโลกของวาฬหลังค่อมก็คือ10โลกนั่นเอง10โลกเสมือนการที่คุณจะเข้าไปอยู่ในโลกเสมือนเหล่านี้ได้เนี่ยนะครับคุณจะต้องถือ NFT ของเขาอย่างเช่นคุณซื้อโลมานะครับคุณก็จะมีใบผ่านเข้าไปในโลกของโลมาคุณก็จะไปเก็บเกี่ยวนะครับหาเงินในโลกของโลมาได้โอเคครับเดี๋ยวเราไปเข้าใจโครงสร้างของ Matrix ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่าง Matrix กุ้งแล้วกันนะครับเราจะเริ่มที่ Matrix กุ้งนะครับจะยกตัวอย่างให้ดูการเรียงลำดับในผัง Matrix เนี่ยนะครับเพื่อนๆมันจะเกิดขึ้นได้3กรณีนะครับกรณีที่1ก็คือว่าสมมติว่าตรงนี้เป็นตัวคุณนะครับแล้วคุณเอาลิงก์ของคุณเนี่ยนะครับลิงก์ส่วนตัวคุณตรงนี้นะครับ copy ลิงก์ส่งให้เพื่อนนะครับเพื่อนสนใจสมัครเพื่อนคุณคนแรกเข้ามาสมัครปุ๊บจอนคุณก็จะได้รายได้จากจอนตรงนี้5ดอลลาร์นะครับถ้าเกิดว่าเขาสมัครเป็นกุ้งนะต่อไปนะครับคนที่2นะครับมาสมัครอีกผ่านลิงก์ของคุณนะปุ๊บ ก็จะเป็นจิว คนที่ 3 สมัครอีกก็จะเป็นเอวานะครับ มันจะเรียงอย่างนี้นะครับ 1 2 3 อันนี้ก็คือชั้นที่ 1 นะเขาเรียกว่าชั้นที่1นะเลเวล1เลเวล1นะครับมันจะบังคับให้มีแค่ 3 คน คนที่ 4 นะครับมาสมัครผ่านลิงก์คุณอีกปุ๊บมันจะมาลงมาอยู่ตรงนี้ก็คือวิว คนที่ 5 สมัครปุ๊บลงมาอยู่ตรงนี้ก็คือเอมม่านะครับ6สมัครปุ๊บเมียมาอยู่ตรงนี้ 7 สมัครผ่านลิงก์คุณปุ๊บลูคัส 8 โนอา 9 เบนนะครับ 10อารีนานะครับ 11 ฟรินนะครับ 12อาเรียนะครับนี่นะครับก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วมันก็จะลงไปข้างล่างเรื่อยๆนะครับ10 ชั้นนะครับมันจะเรียงไปข้างล่างอย่างเงี้ยชั้นที่ 1 มี 3 ใช่ไหมชั้นที่2เนี่ยก็ 9 นะครับชั้นที่ 3 ก็ 27 ชั้นที่ 4 ก็ 81 ID นะครับมันจะเรียงไปข้างล่างอย่างเงี้ย เรื่อยๆครับทั้งหมด 10 ชั้น กรณีที่2นะครับคุณบอกว่าคุณจะแนะนำเพื่อนแค่ 3 คนพอเอาลิงก์ส่งให้เพื่อน 3 คนนะครับคนที่ 1ปุ๊บจอห์นสมัคร คนที่ 2ปุ๊บจิวสมัคร คนที่ 3ปุ๊บเอวาสมัคร อันนี้คุณได้5ดอลลาร์5ดอลลาร์5ดอลลาร์คุณบอกว่าอ้าวพอละแค่นี้3คนต่อไปก็ให้จอห์นให้จิวให้เอวาเขาไปแนะนำเพื่อนนะครับไปชวนเพื่อนแล้วกันประมาณนี้นะโอเคนะครับจอห์นก็ไปแนะนำเพื่อน ปุ๊บวิวนะครับอันนี้คือจอห์นเขาแนะนำนะคือวิวเนี่ยมาสมัครผ่านลิงก์จอห์นนะครับไม่ได้เกี่ยวกับคุณละ จอห์นเขาไปนำเอมม่าอีก จอห์นเขาก็ไปแนะนำเมียอีก3คนนี้นะครับสมัครผ่านลิงก์จอห์นไม่ใช่ลิงก์คุณละ จอห์นเขาก็ได้5ดอลลาร์จากวิวเขาก็ได้5ดอลลาร์จากเอมม่า5ดอลลาร์จากเมียนะครับแล้วคุณก็จะได้5ดอลลาร์จากวิว5ดอลลาร์จากเอมม่า5ดอลลาร์จากเมียเช่นกันจิวเขาก็ไปชวนเพื่อนเขา3คนปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่างเงี้ยคุณก็จะได้5ดอลลาร์จากลูคัส5ดอลลาร์จากโนอา5ดอลลาร์จากเบนจิวเขาก็ได้เหมือนกันนะ5ดอลลาร์จากลูคัส5ดอลลาร์จากโนอา5ดอลลาร์จากเบนอย่างเงี้ยเอวาก็ไปชวนเพื่อนอีก3คน ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่างเงี้ยนะครับคุณก็จะได้เงินจากอารีนา5ดอลลาร์ได้จากฟิน5ดอลลาร์ได้จากอาเรีย5ดอลลาร์นะครับก็คือว่าเขาให้ 5% นะครับจากราคาขาย NFT ราคา NFT กุ้งก็คือมัน100 US ดอลลาร์ใช่ไหมครับ 5% ก็คือ5ดอลลาร์นั่นแหละ หลังจาก3คนนี้ไปนะครับลงไปข้างล่างทั้งหมดนะครับ10ชั้นนะฮะ10ระดับ 80,000 กว่า ID อ่ะเกิดตรงไหนคุณได้เงินคุณได้ทุกตำแหน่งคนที่4 5 6เนี่ยคุณได้5ดอลลาร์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 หมดใช่ไหมชั้นที่2เนี่ยชั้นที่3เหมือนกันนะครับคนที่4เขาก็แนะนำเพื่อนแนะนำเพื่อนเนี่ยคุณได้5ดอลลาร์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 หมดเลยได้หมดเลยนะครับถ้ามันเกิดกิ่งก้านสาขาลงไปเป็นรากลงไปอย่างเงี้ยคุณได้ทุกตำแหน่งทุกจุดจากการที่คุณแนะนำเพื่อนแค่3คนอ่ะ ต่อไปนะครับกรณีที่3นะครับอันนี้สมมติว่าเป็นเพื่อนคุณแล้วกันนะครับเพื่อนคุณชื่อ A เนาะ A ก็ไปแนะนำเพื่อนเขาปุ๊บจอห์นก็มาสมัครผ่านลิงก์ A นะครับจิวเนี่ยคือคุณนะฮะ A เขาก็ไปชวนเพื่อนเขาอีก ก็เป็น A วา A เขาก็ชวนเพื่อนเรื่อยๆคุณก็มีแผนที่จะแนะนำเพื่อนชวนเพื่อนเหมือนกันนะครับแต่ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ถูกไหมครับแต่ว่า A เขาเก่งไง A เขาก็ชวนเพื่อนเขาไปเรื่อยๆปุ๊บเห็นไหมครับ Matrix นะครับผังอ่ะมันจะบังคับให้ A เนี่ยมีชั้นที่ 1 แค่ 3 คนถูกไหมฮะชั้นที่ 2 9 คนเนี่ยฉะนั้นคนถัดไปที่ A แนะนำเนี่ยนะครับก็จะลงมาต่อคุณนะครับ ปึ๊บปึ๊บเห็นไหมครับโนอามานะครับเบน อันนี้คือเกิดจากการที่ A ชวนเพื่อนนะไม่ใช่คุณนะครับนี่คุณอยู่เฉยๆนะฮะแต่ผมบอกเลยว่าตรงนี้เกิดยากครับการที่เรามีทุนน้อยเราควรจะทำงานคุณควรจะไปทำในกรณีที่ 1 หรือว่ากรณีที่ 2 มากกว่า ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากอยู่แค่กุ้งนะครับเพื่อนๆเรามีทุนเรามีเงินนะเราอยากจะถือ NFT ที่สูงกว่าหรือว่าเราชอบแบบ stake ถูกไหมครับวิดีโอก่อนหน้านี้ผมพูดเรื่องของงานทำ stake เหรียญ MFI เนี่ยนะครับอยาก stake เฉยๆไงเราไม่ได้สนใจที่จะชวนเพื่อนแนะนำเพื่อนถูกไหมฮะเราไม่อยากยุ่งกับใครแต่มันมีผลประโยชน์2เด้งในผัง Matrix สมมติว่าคุณสมัครต่อคาร่าเนาะโอเคคาร่าเป็นผู้นำคุณเป็นเพื่อนคุณนะครับคุณสมัครผ่านลิงก์คาร่านะครับก็มีคนมาสมัครก่อนหน้าคุณแล้วก็คือจอห์นจิลเบสนะครับแจนแพมรูบี้นะครับอีลิกนะครับต่อมาก็เป็นคุณอะไรอย่างเงี้ยย้ำนะว่าคุณไม่ได้คิดจะมาชวนใครเนาะพอคุณซื้อปลาปุ๊บนะครับคุณจะมีร่างจำลองนะครับเราพูดกันภาษาเข้าใจง่ายคือเราจะมีอวตารนะไปในอีก4 Matrix 4โลกเสมือนนะเราจะมีร่างจำลองเราอยู่ใน Matrix ของกุ้งถูกไหมครับอันนี้มีแน่นอนนะครับตอนที่คุณซื้อปลาปุ๊บระบบเขาจะรวบ NFT มาให้เราเลยกุ้งปูปลาหมึกปลาถูกไหมฮะโอเคครับคุณมีร่างจำลองของคุณอยู่ใน Matrix ของกุ้งมีร่างจำลองของคุณอยู่ใน Matrix ของปูมีร่างจำลองของคุณอยู่ใน Matrix ของปลาหมึกมีร่างจำลองอยู่ใน Matrix ของปลาตอนนี้คุณอยู่ใน4โลกนี้แหละนะครับโลกเสมือนที่ผมใส่อลิสมาด้วยก็คือให้ดูว่าคาร่าเขาก็มีผู้แนะนำของเขาเหมือนกันคาร่าเขาก็อาจจะไปสมัครต่ออลิสอย่างเงี้ยอันนี้คือใส่มาให้ดูเฉยๆนะฮะตั้งแต่คาร่าลงมาเนี่ยครับผมนะไม่มีใครที่จะซื้อ NFT สูงเลยนะครับทุกคนเป็นกุ้งเป็นอะไรกันหมดพอวันถัดไปนะครับคาร่าเห็นคุณอัพปลาเนาะคาร่าเขาก็อยากจะอัพปลาหมึกบ้างใน Matrix ของกุ้งอ่ะคุณอยู่ล่างนี้เลยนะอยู่ในเลเวลที่ 2 ของเขาเลยนะครับแต่พอคาร่าซื้อปลาหมึกปุ๊บคาร่าเขาก็จะไปอยู่ในโลกเสมือนใน Matrix ของปูใน Matrix ของปลาหมึกเหมือนกันนะครับแต่ใน Matrix ของปู Matrix ของปลาหมึกเนี่ยคาร่าจะกลายเป็นลูกทีมคุณละก็เหมือนคุณขึ้นไปในโลกของปูของปลาหมึกของปลาก่อนคาร่าคาร่ามาทีหลังก็เหมือนคาร่าสมัครทีหลังคุณเนี่ยแล้วคุณก็จะได้10ดอลลาร์ใน Matrix ปูจากคาร่าแล้วคุณก็จะได้20ดอลลาร์ใน Matrix ปลาหมึกจากคาร่าหมายความว่าถ้าเกิดคาร่าซื้อปลาหมึกปุ๊บคุณจะได้ทั้งหมด30 US ดอลลาร์นะครับหรือ 1,133 บาทจากคาร่า วันสองวันผ่านไปนะครับจอนซื้อปลามั่งจอนนะครับก็จะเข้าไปอยู่ใน Matrix ของปูอยู่ข้างล่างคุณนะครับคุณก็ได้10ดอลลาร์จากจอนใน Matrix ปูนะครับแล้วเขาก็จะไปอยู่ข้างล่างคุณนะครับใน Matrix ของปลาหมึกตรงนี้คุณจะได้20ดอลลาร์แล้วก็ใน Matrix ของปลาจอนเขาก็มาต่อข้างล่างคุณนะครับนี่ได้เพิ่มอีก40รวมแล้วนะครับคุณจะได้จากจอนเนี่ย3 Matrix เบ็ดเสร็จก็คือ70 US ดอลลาร์ 2,643 บาทเห็นไหมครับไม่ต้องชวนใครไม่ต้องแนะนำใครนะครับมีเงินไปก่อนต่อไปก็โคดี้นะครับโคดี้เอาบ้างนะฮะโคดี้เห็นเอ้ยไปแล้วนะครับเราไปแล้วจอนไปแล้วคาร่าไปแล้วโคดี้ก็จะซื้อปลาบ้างนะฮะทุกคนมีเหตุผลของใครของมันนะครับโคดี้ก็มาอยู่ตรงนี้คุณก็ได้10ดอลลาร์จากโคดี้นะครับใน Matrix ของปูนะครับแล้วคุณก็ได้เพิ่มอีก20ใน Matrix ของปลาหมึกแล้วคุณก็ได้เพิ่มอีก40นะครับใน Matrix ของปลาก็ได้รวม70 US ดอลลาร์ 2,643 บาท เพื่อนๆเห็นตำแหน่งนี้ไหมครับตำแหน่งนี้ไม่มีคนสมัครนะ A B C D F อย่างนี้คือเป็นชื่อนะเป็นชื่อ คือผมขี้เกียจคิดชื่อนะครับ ก็เอาเป็น A B C D F นี่เนาะพอสักพักปุ๊บนะครับตำแหน่งนี้ก็คือมีคนสมัครเข้ามาใหม่ ชื่อ EV แล้วกัน EV เนี่ยนะครับผมสมัครผ่านลิงก์แดนนะ EV เขาเป็นเพื่อนของแดน แล้วเขาซื้อปลาเลย wallet MetaMask เปล่าๆนะครับกดซื้อปลาเลยนะครับไม่ซื้อกุ้งก่อนนะหมายถึงว่าซื้อปลาเลยปุ๊บ EV เขาก็จะมีร่างจำลองของเขานะครับมีทั้งใน Matrix กุ้ง Matrix ปู Matrix ปลาหมึก Matrix ปลาถูกไหมครับเพราะว่าเขาต้องซื้อรวบมาทั้งหมด คุณก็จะได้ 5 ดอลลาร์จาก EV นะใน Matrix ของกุ้งนะครับแล้วคุณก็จะได้เพิ่ม 10 ดอลลาร์จาก EV นะครับใน Matrix ของปูนะครับแล้วคุณก็จะได้เพิ่มอีก 20 ดอลลาร์นะครับจาก EV ใน Matrix ของปลาหมึก แล้วคุณจะได้เพิ่มอีก 40 US ดอลลาร์นะครับจาก EV นะใน Matrix ของปลาเห็นไหมครับโคตรได้เปรียบโคตรคุ้มนี่ครับเขาเรียกว่าใช้เงินทำงานนะฮะ ไปกันหมดแล้วนะฮะจิวบอกว่าต้องไปบ้างนะฮะอันนี้คือจิวอัปเกรดนะครับอัปเกรดเป็นโลมาเลยแน่นอนครับผมมาที่หลังคุณยังไงก็อยู่ล่างคุณมาช้าอยู่ล่างไปก่อนอยู่บนนะครับจิวอัพโลมาครับจิวก็จะลงมาอยู่ข้างใต้คุณใน Matrix ของปูนะครับคุณก็ได้ 10 ดอลลาร์นะครับจากจิวใน Matrix ปูนะครับแล้วคุณก็จะได้เพิ่ม 20 ดอลลาร์นะครับจากจิวใน Matrix ของปลาหมึกนะครับแล้วคุณก็จะได้เพิ่มอีก 40 ดอลลาร์นะครับจากจิวนะครับใน Matrix ของปลารวมแล้วก็คือ 70 US ดอลลาร์ถูกไหมครับใน Matrix ของโลมาเนี่ยนะครับคุณจะไม่ได้ละร่างจำลองโลมาของจิวเนี่ยนะครับมันจะไปอยู่ใน Matrix ของคนอื่นนะครับที่ใกล้ที่สุด ซึ่งตัวคนเองคุณอยู่ในแค่ Matrix ปลาครับคุณเลยไม่สามารถที่จะรับรายได้จาก Matrix โลมาของเขาได้นะครับคุณจะได้แค่นี้ได้ถึงแค่ปลาแต่ถ้าเกิดว่าคุณตัวคุณเองนะครับเป็นโลมาด้วยโอเคคุณก็จะได้โลมาตรงนี้ไปด้วย ทีนี้นะครับ N นะ N เนี่ยนะครับที่อยู่ข้างใต้คุณนะครับบังเอิญว่า N นะครับเขาอาจจะอยาก stake นะครับแล้วเขามีทุนเยอะเขาซื้อออก้าคุณได้ 10 ดอลลาร์จาก N เนี่ยนะครับใน Matrix ของปูอยู่แล้วนะครับได้เพิ่มอีก 20 นะครับจาก N นะครับใน Matrix ปลาหมึกแล้วก็ได้เพิ่มอีก 40 นะครับใน Matrix ของปลาแต่ N เขาซื้อออก้าครับมันจะมีอีก3 Matrix นะครับที่คุณไม่ได้นะฮะก็คือโลมาฉลามนะครับแล้วก็ออก้าอันนี้จะไปอยู่กับคนอื่นนะครับก็คือข้ามคุณไปนั่นเองคุณดูสิครับ80 ดอลลาร์นะครับ 3,000 นะครับนี่อีก 160 ดอลลาร์นะครับนี่อีก 6,000 นะครับนี่อีก 320 ดอลลาร์นะครับนี่อีก 12,000 นะครับไปเสร็จแล้วนะครับเงินหายไป 20,000 โอเคครับเพื่อนทีนี้เพื่อนอาจจะสงสัยเนาะว่าขอบเขตของการที่คนข้างบนเราเนี่ยนะครับจะเป็นลูกทีมเราได้เนี่ยนะครับขอบเขตถึงไหนผมพาไปดูแล้วกัน อันนี้เป็นคุณนะในผัง Matrix เนี่ยนะครับให้คุณโฟกัสไปที่คุณแล้วก็ผู้แนะนำคุณหมายถึงว่าคนที่คุณไปสมัครต่อจากเขาอะไปสมัครผ่านลิงก์เขาอะอย่างในตัวอย่างนี้นะครับคุณสมัครผ่านคาร่าถูกไหมครับขอบเขตของคนที่อยู่ข้างบนคุณนะครับที่เขาจะตามมาอยู่ข้างล่างคุณใน Matrix ที่สูงกว่าเนี่ยให้คุณวัดจากเพื่อนของคุณนะครับที่คุณไปสมัครผ่านลิงก์เขาตั้งแต่คุณขึ้นไปถึงเพื่อนคุณนั่นแหละอันนี้อีกหนึ่งตัวอย่างนะครับสมมติว่าเพื่อนนะครับไปสมัครต่อคาร่าเนี่ยนะครับผ่านลิงก์คาร่านะแล้วคุณไปสมัครเป็นคนที่ 10 อย่างเงี้ย1 2 3 4 5 6 7 8 9เขาสมัครกันมาแล้วคุณไปสมัครผ่านคาร่าเป็นคนที่ 10 ขอบเขตของคนที่จะตามคุณไปใน Matrix ที่สูงกว่าเนี่ยก็จะเป็นคนแถวเดียวกับคุณทั้งหมดแล้วก็ สูงกว่าคุณไปจนถึงคาร่าไปจนถึงผู้แนะนำตรงคุณนะครับ อันนี้อีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ คุณสมัครผ่านลิงก์คาร่านะแต่ว่าคุณมาคนที่นี่เลยนะครับ 80 แล้วกันนะคุณมาคนที่ 80 นะฮะก็จะเป็นคนที่อยู่แถวเดียวกับคุณทั้งหมดเลย แล้วก็ข้างบนขึ้นไปจนถึงคาร่าดังนั้นเนี่ยคนที่คุณจะไปสมัครต่อเนี่ยมีความสำคัญอย่างมาก ถ้าเกิดว่าคนที่คุณไปสมัครต่อเนี่ยเขามีทีมรวมเยอะเนี่ยอย่างเช่นเนี่ยอะตอนเนี้ยทีมรวมเขาประมาณ 120 ก่อนหน้าคุณเนี่ยอะมีคนสมัครกับคาร่าแล้ว 80 คนอย่างเงี้ยนะคุณไปคนที่ 81 อย่างเงี้ยโอกาสที่ 80 คนก่อนหน้าคุณเนี่ยนะครับที่เขาจะยังไม่ได้อัพปลาที่เขายังไม่ได้ซื้อออกก้านะครับที่เขายังเป็นกุ้งอยู่เนี่ยนะครับแล้วเขาจะซื้อทีหลังคุณเนี่ยนะครับมันมีสูงมาก ส่วนข้างล่างเนี่ยแน่นอนครับข้างล่างคุณลงไปทั้งหมดที่มีความเชื่อมโยงกับคาร่านะครับก็คืออยู่ในผัง Matrix เดียวกับคาร่าลงไปเนี่ย10 ชั้นคุณได้หมด ตามคุณไปหมด โอเคเพื่อนๆอันนี้ผมทำตารางให้ดูนะครับ เปรียบเทียบไปดูถ้าเกิดว่าเพื่อนๆถือ NFT กุ้งเนี่ยแล้วเพื่อนคุณซื้อปลาอย่างเงี้ยนะครับคุณได้ 5 ดอลลาร์ต่อให้เขาซื้อฉลาม คุณก็ได้ 5 ดอลลาร์อยู่ดี ต่อให้เขาซื้อ humpback นะครับวาฬค่อมคุณก็ได้ 5 ดอลลาร์อยู่ดี ต่อไปนะครับถ้าเกิดว่าคุณถือ NFT ปูล่ะขอบเขตของคุณก็คือปูเหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนคุณซื้อ dolphin คุณก็จะได้รวมนะฮะ15 US ดอลลาร์ค่าคอมมิชชั่นแต่ละตัวนะกุ้งเนี่ย5ดอลลาร์นะครับปู 10ปลาหมึก 20 นะครับปลา 40 นะครับ dolphin 80 ฉลาม 160 แล้วก็ออก้า 320 whale เนี่ยนะครับ640อันนี้ก็เป็นฉลามวาฬนะครับ 1,280 วาฬค่อมเนี่ย2,560 อันนี้คือแต่ละตัวของมันนะครับแต่ละตัวแต่ละตัว แต่ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยถือ NFT ปูถูกไหมครับแล้วเพื่อนคุณดันไปซื้อ dolphin อย่างเงี้ยคุณก็จะได้แค่ 15 ดอลลาร์นะครับได้ของกุ้ง 5 ดอลลาร์ของปู 10 ดอลลาร์นะรวมกันเป็น 15 ดอลลาร์นะครับเสียดายไหมครับเสียดายนะตัวผมเองเนี่ยนะครับเจอตลอด ตอนนี้ผมเป็นแค่ปลาครับคือต้องใช้คำว่าแค่ปลานะแต่คนที่อยู่ในผัง Matrix ผมเนี่ยนะครับบางทีฉลาม บางทีมาออก้าบางทีมาวาฬอย่างเงี้ยเสียผลประโยชน์ไปเยอะแยะมากมายเลย ต่อไปถ้าเกิดว่าคุณเป็นปลาหมึกนะครับขอบเขตของคุณก็คือปลาหมึกนั่นเอง เพื่อนคุณซื้อฉลามคุณก็จะได้แค่ 35 ดอลลาร์นะครับได้ของกุ้งปูปลาหมึกรวมกันเนี่ยก็ได้ 35 ดอลลาร์ก็คือ 1,321 บาท ถ้าเกิดว่าคุณเป็นปลาเนี่ยเป็นปลาเนี่ยมันก็พอถือว่าเยอะอยู่นะ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นปลาแล้วเพื่อนคุณสมัครฉลามอย่างเงี้ยโอเคเราก็จะได้ถึงแค่ปลา แต่มันก็ 75 ดอลลาร์ครับ2,800ก็ถือว่าเยอะนะ2,800เพื่อนคุณสมัครเป็น humpback นะครับคุณก็ได้แค่ปลาอยู่ดีนะครับ ต่อไปนะครับถ้าเกิดคุณเป็นโลมาโอเคนะฮะพอที่จะแบบสมน้ำสมเนื้อ เพื่อนคุณสมัครฉลาม คุณก็จะได้เขาถึงโลมาถูกไหมฮะได้ 155 US ดอลลาร์นะก็คือรวมของปลาปลาหมึกปูกุ้งมาแล้วเนี่ยรวมเป็น 155 ดอลลาร์นะครับคิดเป็นเงินก็ 5,800นะถ้าเกิดคุณเป็นฉลามเนี่ยนะครับคุณกินได้เยอะมาก ถ้าเกิดว่าเพื่อนคุณสมัครเป็นปลาเนี่ยคุณก็ได้ถึงปลานะเขาสมัครเป็นโลมาคุณก็ได้ถึงโลมาเขาสมัครเป็นฉลามนะครับคุณก็ได้ถึงฉลามเนี่ยเขาสมัครเป็นออก้าเนี่ยอันนี้เราไม่ได้ละถ้าเกิดคุณเป็นออก้าปุ๊บมีใครที่สมัครเข้ามานะครับต่ำกว่าออก้าเนี่ยได้หมด หรือว่ามีใครตามคุณมาใน Matrix นะครับไม่ว่าจะเป็นจากข้างบนคุณข้างล่างคุณหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยถ้าต่ำกว่าออก้าคุณกินหมด ถ้ามาออก้าเลยคุณก็ได้ 135 US ดอลลาร์นะครับ 23,000 ถ้าสูงกว่าอัลก้าก็ไม่ได้เนาะต่อไปก็วาฬครับใครที่ขึ้นมาทีหลังคุณนะครับต่ำกว่าวาฬกินหมด ถ้ามีคนซื้อวาฬหรือว่ามีคนอัพวาฬเนี่ยนะครับคุณได้ทันทีเลยครับ 48,000 วิ่งเข้ากระเป๋า MetaMask เลยคุณเลยทันทีปั๊บถ้าเกิดคุณเป็นฉลามวาฬนะครับแน่นอนครับต่ำกว่าฉลามวาฬคุณกินหมด แล้วถ้าเกิดว่ามีใครสักคนนะครับซื้อฉลามวาฬเหมือนกับคุณเนี่ยนะครับคุณได้ทันทีครับ 96,502 บาท ต่อไปก็เป็นพี่ใหญ่สุดเลยนะครับก็คือ Humpback วาฬหลังค่อม คือวาฬหลังค่อมเนี่ยนะครับกินทั้งหมดทุกตัวนะครับแล้วมีใครสักคนนะครับซื้อ Humpback เหมือนคุณเนี่ยนะครับคุณได้ทันที190,000 193,193 บาทนี่นะครับเพื่อนๆผมถึงบอกนะครับว่าผัง Matrix เนี่ยนะครับมันเป็นโชค2เด้งมันเป็นผลประโยชน์2เด้งนะครับสำหรับเพื่อนๆเนี่ยที่มีเงินนะมีเงินแต่ไม่ชอบชวนเพื่อนไม่ชอบชวนใครเนี่ยคุณไม่ต้องชวนเพื่อนแม้แต่คนเดียวเลยโอเคครับเพื่อนๆนี่ก็มาเล่าสู่กันฟังยังไงเพื่อนก็อย่าลืมดูคำเตือนที่ผมขึ้นไว้ในวิดีโอนะครับวิดีโอนี้นะครับไม่ใช่วิดีโอแนะนำการลงทุนนะครับไม่ใช่วิดีโอชักชวนให้คุณมาลงทุนในแพลตฟอร์ม Metfi นะครับอย่างที่ผมพูดไว้ในทุกคลิปทุกวิดีโอนะครับสินทรัพย์ดิจิทัลทุกชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นคริปโตเคอเรนซีนะครับหรือว่า NFT เนี่ยมีความเสี่ยงสูงนะครับฉะนั้นเพื่อนต้องศึกษาข้อมูลให้รอบคอบนะครับก่อนตัดสินใจลงทุนนะฮะสำหรับใครที่ชอบวิดีโอนี้ผมก็ขอคนละหนึ่งถูกใจเนาะแล้วก็1คอมเมนต์กำลังใจแล้วกันนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนนะครับช่วยกด subscribe กดติดตามช่อง YouTube ของเราไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวิดีโอตอนนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ